User left your channel.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาเป็นคาวบอยครับ
Channel.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาเป็นคาวบอยครับ
User left your channel.
เอ้ย ลงมาเจ๊ก
ครับผม
User left your channel. User joined your channel.
คุยกันเป็นไงลูกพี่
ก็โอเคแหละพอดีพาเพื่อนไปรับลอตเตอรี่นะ
ขอโทษ พี่เจ๊กเป็นไงบ้าง โอโรส
ก็ดีครับนายวันนี้
เอรอนลองติดต่อไปทาง ticket
ติดต่อแล้ว รอเขาตอบ
หรอคนรับเรื่องนี่คนไหนนะเควินหรือว่าโฮป
เควิน
อ๋อ นี่เราจะถือเบ็ดตกปลาออกมา แสดงให้เขาเห็นว่าเราต้องการตกปลา
นี่ไงนายก็ถามเขาด้วยเลย
คุณเควินมันตกไม่ได้ครับ ตกได้ทุกตัวเลยครับยกเว้น Lake Sturgeon ผมต้องการพิชิตปลาเลย
User left your channel.
เอาตรงผมว่าคุณเควินยังไม่ได้ครับ
เขาตีตั๋วเข้ามายังไง
เขาบอกให้มารับที่นี่
ทำไมนายถึงรู้ล่ะ
ดูเทียดแล้ว
เกิน
ไม่ไงแต่
เบ็ดเวลามันโดนหัวคนมันในนี่ด้วยป่ะ
ยังไงวะ
มันลูบตามหัวป่ะ
อ้าวเหี้ยเบ็ดหายไปไหนวะ
จะจบแล้วคนไม่เบ็ดคุณไม่ได้นักแอร์คุณไม่ให้เรียนรถคอมมูนินักตกปลาผู้ใดเนี่ย
ใครเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดี
ใครครับเนี่ย
ข้าคือจอนอ่ะ
จอน
อะไรนะเป็นโจร
จอนอ่ะจอนใจเย็น
อ๋อจอน
เอ๊ะเสียงคุ้นๆเหมือนเมื่อวันกอดขุดเหมืองด้วยกัน
น่าจะใช่เร็ว
วันนี้นายแต่งตัวรับ
เบียร์กันที่บาร์ด้วยป่ะนะ
ใช่เลย
มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
พอดีข้าเอาเร่มาขายให้ ไอ้ท่านเจ้าของโรงงานที่นี่นะ
อ๋อขายเลย
แล้วขายเลยครับ
ว่าท่านมาทำอะไรกันเลย
มาตกปลา
ตกปลา
ตกปลาที่ถ่านหิน
ใครพังหน้าต่างเล่นวะน่ะ
เป็นปลาชนิดใหม่
ใครน่ะ
ไหน
ไหน
บนหน้าต่าง
ไอ้คนจีนเปล่า
บนน่ะ
ไม่ไอ้เจ๊กอยู่ข้างเรา
อ้าวอะไรข้างบนใครอ่ะ
บนนั้นน่ะ
ใครวะเพื่อน
ลูกพี่
อ๋อลูกพี่ซน
ลูกพี่หัวเกือบแตก
ก็ลื่นอยู่นะ จบการเทสก่อนนะ